แค่ปันต่ออีกที
สวัสดีครับวันนี้ผมมาทำงานที่หมู่บ้านเดอะทัศน์เหมือนเดิมครับ
ไปไปไป
เข็มไอ
เอาบอกไปกินไปไกลดิเดี๋ยวก็โทรศัพท์โทรศัพท์เขาแตก
แต่วันนี้มาน้อย สิบแปดต้น
ยิ่งซื้อมาใหม่อยู่
เพราะมาเก็บงานซ้ำๆครับ
เออโทรศัพท์อ่ะเสื้อผ้ากูมาด้วยตัดมานี่
ไม่ใช่ว่าซ้ำหรอกคือเขา คือว่าเจ้าของบ้านเขาไปดูเลิกมาอีกเขาบอกจะเพิ่มเสาเข็มเราก็เลยต้องมาวัน
เออเออ
เสื้อด้วยตัด
ในวันนี้
เสื้อมี
มีดิ
ตัวไหน
ตอนนี้ก็ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรครับ นั่งรอเขาอยู่ว่า
สีน้ำเงินน่ะข้างล่างอ่ะ
เมื่อไหร่เขาจะมาปักหมุดให้
ไม่ใช่
อยากจะเจาะครับ แต่ไม่มีหมุด ถ้าผมปักเอง
ไอ้เปล่า
งามไส้
ไอ้เหี้ยอะไรตั้ม
นี้สมาชิกขาดไปคนหนึ่งต้องดูนะครับ สมาชิกวันนี้มีกี่คนบ้างดูหน่อยดิไปถามความรู้สึกคนนี้ ช่างจอร์ดหน่อยดิ
อ่า
เออถามว่าอะไร
นอนตลอดเลยครับช่างจอร์ดเนี่ย
โอ้เมื่อยครับวันนี้เมื่อยมากเลย ตัวพักผ่อนก่อนเออ
ถามดิมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ไม่มีครับวันนี้ยังไงก็เสร็จ <laughs> ยังไงก็เสร็จ
แอะแอะครับ นี่
ต้องถามช่างช่างเคน
ไอ้คนนี้ช่างแอะแอะ
ช่างเคน
ช่างเคนเออช่างเคน
ช่างเคนสปอนเซอร์
อ้าว
<laughs>
ยังไง เอ้ยไงก็เสร็จวันนี้แค่สิบแปดต้นเด็กๆ
ไปดูไปดูไอ้ช่างช่างสังกระจาย
ช่างนง
นี่ยังไงครับ
ก็ดีครับ
สวัสดีครับขำๆไหมครับ
ขำๆให้ฟังหน่อยสโลแกนขำๆครับ
คำคำ คำคำครับ
ไปดูเสาเข็มหน่อยครับตัวอย่างเสาเข็มผมพาไปดูเลยดิ
อ่าอันนี้ก็ เอ็มไอสิบห้านะครับนี่สิบแปดต้น เนี่ย
ตามมา เป็น ไอ สิบห้า วันนี้รู้สึกว่า ไอ สิบห้า พวกนี้จะไม่มีตัวหนังสือนะครับ ใส่เป็นของปลอมครับ ของแท้ต้องมีเขียน ไอ สิบห้า หกเมตรแล้วก็วันผลิต อันนี้ของปลอมครับ
เล็กๆ
เบาๆครับ
เล็กอันเนี้ยเล็ก
แปดต้นขำๆวันนี้กระพีนเข้าเที่ยงบ้าน น้ำหนักเนี่ยดูน้ำหนักให้ดูไหมเนี่ย
โอ้ยอันนี้คงเบาครับคงเบาเบา
ความเบาครับ
แต่วันนั้นนะครับ
ขำๆงานเล็กๆเด็กๆทำ
เดี๋ยว
แมวแมว
มาดูหน้าคนแบกกัน
แมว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 
เต๊ะถ่ายมาดูเดี๋ยวดูหน้าคนแบก
นี่ แค่แค่ถ่ายวิดีโอมีแมวมองด้วยครับ
แมวมองครับแมวมอง
ไปไปไปถามไปถามคนแบกดิความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยเนี่ยช่างจอร์ดอะทำอะไรแปดเก้าร้อยพันหนึ่งเป็นหนี้ไม่ยอมใช้เนี่ยคนเนี้ยชื่อชื่อช่างจอร์ดเนี่ย ว่าไงครับ
ตกลงว่าอะไรคุณจะใช้นี่เขาครับ
เออตกลงเมื่อไหร่คุณจะใช้นี่
อ๋อปีปีหน้าน้ำท่วมหลังเป็ดเมื่อไหร่อะผมใช้หนี้วันนั้นนะครับ
ช่างจอดคนแบกขำๆอย่างนี้
ไป ไปถามคนแบกอีกคนนี้ช่างเคน
โอเคสปอนเซอร์ครับ
ยังไงครับโอ้ย
มัน
แบกแค่นี้เบาๆเด็กๆ
อ่า
เออ
อันนี้แล้วลองแบกครับเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงว่าตอนแบกกับวันนั้นกับวันนี้มันเหมือนกันไหม
อ่าเดี๋ยว โอเค โอเคเดี๋ยวดูได้เลยนะคอยดูเจอกันแน่น้อง
โอเคครับ อืม
เจอได้เนาะ
เดี๋ยวเราเจอกันเนอะ <laughs> พูดให้ฟังหน่อยดิ ชี้นิ้วขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกัน
ยกนิ้วขึ้นมาดิ
เดี๋ยวโดนกูโดนเตะแน่มึง
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
เนี่ย